เอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่ให้แม่ชี้ก่อน
ถอยถอยถอย ตัวอะไร
กอไก่ขอไข่ข้อขวด คออะไร คออะไรจันจ้าคออะไรจำได้ไหม
เป็นควาย
คอควาย คอควาย
ไอตัวขี้โกงไง
คอคนคอละคัง
ยัง
วางูจอจาน
ใครโกงน้องเขาใครโกงให้น้องแม่จะไม่ให้นั้นนะ
ชอชิง ชอชิงชอช้าง
เอ้ย
ซอโซ่
ต้นไม้
น้องเห็นแล้ว อืม อะไร
ชอ
เออ อะไรล่ะ ชออะไรล่ะ
ชออะไร
สิบ
เขาชื่อ
ชอชื่อ ชอเชอ
นี่แน่ไอคนโกงเอามา
โดนฟ้องเลย
อ่าแล้วนี่ล่ะ
ไม่ได้เดี๋ยว
เอามามา
ไอ้แม่
ก็หยีหยุด
ตัวอะไรอ่ะแม่ยอ
อ่ะ
สระอาคาไต
หญิง
ได้แล้วไง
สวมหัว
อะไรสวมหัว
แม่ดิเคนขี้โกง
ไง ใช่พี่เคนขี้โกง หนูหนูจำได้ใช่ไหมหนูจำได้หนูอ่านเองเลย
อะไรอยากเดียวนี่
คืออะไรอ่ะ
เจ้าดา
รชดา
อืมเอามาเร็วๆ ไม่
ดอ
น้อง
งั้นไม่
ชดา
อะครับจำได้แต่
ต่อนะ
ตาปะตัก
น้อง
เอาให้แม่
อ่ะ
โอเค มา
ถออะไรถออะไรจันจ้าถอฐาน
เอาเอาไปเอาไป อยู่ใต้ตูดเขียน
ถอฐาน
พูดเพราะๆเคน อ่ะ
ถอน้ำมุนโท
คอ
อ่ะ ชี้ต่อเองเลย
ผู้ผู้
ผู้ใหญ่ทออะไร
นั่งเอ็นเข้า
เท่าแม่ดูนโกง
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ไม่ได้โกง
น้องซื่อสัตย์
เอาคุณพูดจริงๆครับ
ทอผู้เท่า
คุณไม่ได้โกงสองตัวเนี่ยครับ
อ่ะ
สัตว์
สองตัวนี้เหรอ
คุณคุณแค่ขำเฉยๆ ไม่ได้โกง
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ผู้เฒ่า
ทออะไรทออะไรทออะไรอ่ะ
ผู้เฒ่า แค่เป็นผู้เฒ่าแค่คือผู้เฒ่าแค่คือผู้เฒ่า
อะไรอ่ะแม่
พี่เคนบอกแล้ว
ขอบคุณเท่า
ทอผู้เท่าทอผู้เท่า
แค่คือผู้เฒ่าอ้าวนี่คือนอนเองนี่คือนอน
นอนเนน
ไม่ให้เล่นนะ ไม่ให้เล่นนะ
นอนเน
อย่า
น
อ่ะ
เป็นเจ้ารู้แล้วที่เหลือ I'm baby
ดออะไรดออะไรจันเจ้าเป็นรูปเด็กดอเด็ก
I'm baby เด็กอะ เอามันบอกเด็ก
ขวัญอย่าบอกที่เหลือน้องรู้แล้ว
ตก
ตาเต่า
ปัง
พระถุง
ปุ้งปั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 ง
ฟ้องพี่เลย
แม่นี่เคนโกง
เออโกง
พี่เกียบังบังบังกันมั้งเจ้าว่า
อ่ะ อะไรลูก
ตัวอะไร
หาร
หารทหาร
อะไรตัวอะไร เอาใหม่
นี่
ทอ
นี่เคนดูนี่เคนโกง
ฮะ
อ่ะโกงพี่เคนโกงอ่ะ
ทอ ทออะไร
เว้ยเว้ย
อ่าเร็ว
ทหารครับผม ผมเป็นทหาร บังบังบังทอทหารบังบังบังทอทหารบัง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 ทอทหารบัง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 ทอทหารบัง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 
แต่เจ้ารู้นะ หยุดได้แล้ว เดี๋ยวคลิปไม่เคย
เออบังบังบัง
ตัว
นะถึง
บัง
อะไรอะแม่
เวลาแม่กดหยุดอัด
ทอทหาร
ๆข้อ
คลิป
บัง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 
ธง
ทาทงนอนหนูนอนหนู
จันเจ้ารู้
ใบไม้
ฮะตัวอะไรนะ
บอ
บอใบ ใบ
ไม้
ไม้บอใบไม้บอใบไม้
บอใบไม้
อ่ะ
ปอปอปลา
อืม
ขอพึ่ง
ขอคุณ
อืม
ไม่ใช่ปอปอ
ปออะไรอ่ะ
ปอ
ฟอฝา
หยุดได้แล้ว
พานจ้าชอบพาน
พอพาน
อดเล่นแล้วพี่กับจันเจ้าได้เล่นคนเดียวเลย
ฟอฟัน
ไอ้สองคนเนอะ
เต่ารถเอา
สาม
เอาอีสี
อะไรนะ
เปล่าว่าสี
ตัวอะไรอ่ะแม่
เฮ้ย ไปแกล้งน้อง
พอสำเภา
ตัวสำเภา
สัมภเวสี
มอม้า ยอยักษ์
สัมภเวสีน้ำแข็ง
รอเรือ
แม่แม่รู้จักไหมสัมภเวสีน้ำแข็ง
รอลิง วอแหวน
หัวสามสามตัวนี้แหละ
ศาลา
สา
สาลา
สอศาลาได้ค่า
อะไรนะ
สอสาลา
จันจ้า เก่งมากค่ะ นี่
ดอ
สอ
บอ
บอเรือสอบอฤษีค่ะ
สอ สอฮะ
มันคือบอกสอบอนะคะ
แม่งมันโกงใส่หนูกับดิเคน
ก็ใส่หนู
พี่จะสอนเจ้าพี่จะสอนเจ้า
กงใช่ไหมอ่ะ อ่ะ
พี่จะสอนสอนสอน
ไอ้สังสี
อะไรนะอะไรนะคะสออะไร
สออะ
สี
อันสี
แม่นี่เคนโกง
อ่ะสออะไร
ต่อ
สอ
บาลีสี
อื
เอ
ม
สิบ
สิ
เก้า
สบฤาษีค่ะเจ้า
สออะ
พูดตามพี่เคน
สบฤาษี
ฤาษี
สบฤาษี
สอฤาษี
สอบอฤษีแม่ได้เคนโกงกับของขวัญ
สบฤาษีจะเจ้าห้า
แปด
เจ็ด
เจ็ดยังไม่ได้เลยตัวตะเกีย
สบฤาษี
หก
พี่ตู
สบฤาษี
พี่เคนบอกไปแล้วพี่เคนบอกไปแล้วหนูพูดตามสิ
สอบอ
สบฤาษี
ก็ได้เคนโกง
ฤาษีฤาษี
สอบอฤษี
สบฤาษีจะเจ้า
อ่ะหก
สอฤาษี
ห้า
สอและสี
อ่ะตัวต่อไป
เออทำแบบเนี้ยเดือ
คิง
ขอเสือ
คิงไม่เล่นก็ได้
อ้าวถ้าก็ถ้าโกงถ้าโกงเดี๋ยวมันไม่ให้แล้วนะ
ฉันไม่เล่น
พอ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 
ฉันไม่เล่นฉันก็ชัวร์เจ้าหอดาหอหีบ
อ่ะต่อ
หอหี
ฉัน
ไม่เอา
หอหีบหอ
ยังไม่เล่น
ทั้งนั้นไม่ได้เล่นกันหมดเลยนะ
ไม
เอา
่
อ่ะ
จุ
จุลา
อะไรล่ะ
รอ
รอ
รอก่อน
เอาแม่ที่คุณโกง
เออ
งง
อ่ะแล้วตัวอะไรลูก ตกลงมันคือตัวอะไร
ลา จุลา
จุฬา
จุลา
รอ
พออะไรคะ
จุลา
โอเค
รออะไรลูก
รอ
รอจุลา
อ่ะ
ออี
ต่อต่อไป
ออ่าง
อ่ะ
หอ
อะไรคะ
ตายแล้ว จันเจ้ารู้ไม่ใช่เหรอคะ
ไอ้ฮอนลูก
อ่ะ
หัวโต
หัวโต เย่
ตาโต
มันเขียนว่าหัวโต
เกินมันเขียนว่าหัวโตอะ
เอาเหรอ สมัยแม่เรียนมันตาโต
เหรอครับมันตาโต
อันนี้ตัวอะไรคะ
อันนี้ไก่ออกไข่นะครับ
เอ้า มันจบแล้วนี่
อ้าวก็ถามไงว่าตัวนี้ตัวอะไรคะ สอนแม่หน่อย
ทอทหารค่ะ แม่ อันนี้จะ
สารหาร
ทอทหารค่ะ
แม่ไม่ได้ถามเคน
เนี่ยค่ะทอทหารแม่ทอท
ตัวอะไรคะจันเจ้า
หาร ทหาร
ตัวไก่
อันนี้ค่ะแม่
อะไรนะ
แม่ถามอันนี้ค่ะ
กอไก่
อ๋ออันนี้
อ่ะ
คอไข่
ไม่ไม่รู้ทุกอันเลยเหรอ
คอคู่
หางยาวๆจันเจ้า
ตัวอะไร
หางยาวๆอ่ะ
แม่ที่เคนโกง
เออ พี่เคนโกง
มันเลื้อย
พี่เล็บ
งองู
โอเค
จันเจ้ารู้จันเจ้า
ตัวอะไร
Tom and Jerry Tom and Jerry Tom and
ตัวอะไร
นอหนู
Jerry Tom and Jerry
อื
อันนี้ อันนี้อันนี้คืออะไร
มอมา มาดูลงมามา
อ้าวตายแล้ว แม่แกล้ง
แม่
สอสอ
แม่
สาลา
สอ
สาลา
สา สาลา
สอสาลา
สาลา
สอ
สาสาลา
อะไร
สอ
สอสารา
เคเว่เล่นดีกว่า
อันนี้อันนี้บอ
กินไปละ
วอแหวน
เจ๊กเจ๊กเจ๊กชอบกินกล้วย
รออะไร
ตัวอะไรลูก
รอลิง
โอเค อ่ะ พรุ่งนี้ต้องคล่องกว่านี้นะ วันนี้อนุโลมให้นะคะ พรุ่งนี้ต้องคล่องกว่านี้นะ
นี่
พี่ไปฉี่ละ